สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะเอาใจนักกีตาร์วัยเก๋าหน่อยนึงนะครับนี่คือเพลงคล้ายๆลักษณะของลำเต้ยในเพลงลูกทุ่งสมัยก่อนนะครับที่ เพื่อนๆนักกีตาร์มือใหม่นะครับอาจจะยังไม่คุ้นชินว่าเอ๊ะทำนองแบบนี้เนี่ยมัน ไม่เคยได้ยินมาที่ไหนนะครับแต่ถ้าเป็นคุณลุงคุณน้าเนี่ยผมว่าน่าจะคุ้นชินแน่นอนวันนี้ผมจะมาพาทุกคนเล่นในสไตล์นี้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือจะมาให้ความรู้เรื่องของการลงเบสด้วยถือว่าเป็นอะไรที่เป็นเขาเรียกว่าเทคนิคที่เล่นแล้วมันโดดเด่นมากฮะทุกคน เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องของทฤษฎีก่อนแล้วกันเนาะในตอนแรกครับทุกคนฮะที่ผมเล่นไปมันอยู่ใน D minor นะฮะแต่นั้นการลงเบสเนี่ย เราลงแค่ D minor คอร์ดเดียวก็ไม่ผิดนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอย่างเงี้ยถ้าผมเอา D minor อย่างเดียวนะก็คือเบสของสาย 4 ตรงนี้ลง ก็ไม่ผิดนะครับแต่ step แรกที่ทุกคนจะฝึกทุกคนจะต้องฝึกแบบนี้ละ ก็คือทำแบบนี้ การลงเบสเนี่ย ให้ลง1กับ3นะครับจังหวะที่1กับ3ก็คือ1ห้องมันจะมี4จังหวะใช่ไหม1 2 3 4แต่เบสเนี่ยทุกคนลง1กับ3นะฮะ ถ้านึกไม่ออกเนี่ยลองเคาะเท้าตามเนี่ยจะรู้ทันทีนะครับว่า1กับ3มันอยู่ตรงไหน1มันก็เป็นตรงแรกที่ลงไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวฟังเสียงข้อเท้าผมนะไม่รู้จะได้ยินไหม นี่คือวิธีฝึกในตอนแรกนะครับใช้โน้ตไหนบ้าง ก็โอเคนะครับเบสก็ต้องมาเป็นโน้ตตัวแรกอยู่แล้วแล้วก็ขยุ่มสาย2 fret ที่3เนี่ยจับคอร์ด D minor standby รอเลยฮะ อย่างนี้นะครับขยุ่มนะครับ4กับ2แล้วก็4อีกครั้งหนึ่ง ไม่ให้4กับ2นะครับแล้วก็2อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ มาเล่น fret ที่1บนสาย2แล้วก็ขึ้นไป สาย3 fret ที่2แล้วก็ลงมาอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะมา3พอดี นี่คืออันแรก แล้วก็ต่อไป จังหวะที่3ไป4อย่างนี้ก็คือ สาย1 fret ที่1แล้วก็มา fret ที่3นี่คือจังหวะ4นะครับแล้วก็มา1อีกครั้ง มีอยู่แค่นี้4 1 4เนี่ยมีอยู่แค่นี้ นะครับ step แรกทำอยู่แบบนี้ทำวนไปวนมาอย่างน้อยสัก1นาทีนะฮะถ้าไม่ผิดเลยแสดงว่าคุณโอเคแล้วผ่าน ทีนี้ สิ่งที่จะมาให้ความรู้ก็คือเรื่องของเทคนิคการลงเบส เพิ่มเข้าไปอีกแน่นอนมันยากขึ้นนะครับก็คือ ปกติเราลงจังหวะที่1กับจังหวะที่3ด้วย D อย่างเดียวใช่ไหม ทีนี้เราจะเอา A มาแทรกด้วยแบบนี้ เห็นไหมฮะเดี๋ยวทำกันนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนเดี๋ยวจะสัก 3-4 รอบ เห็นไหมครับว่าฟังดูแล้วมันมีเขาเรียกว่าสีสันขึ้นนะฮะมีลูกเล่นขึ้น แต่แน่นอนเมื่อมีสีสันเมื่อมีความหนักแน่นเพิ่มขึ้นมาความยากมันก็จะตามมาด้วยนะฮะ มันใส่ตรงไหนบ้างนะครับมันใส่แบบ ไปขยับไปเลยโดยไม่ต้องรอจังหวะนี่คือความยากของมันนะครับจากปกติทุกคน เนี่ยไอ้ตรงนี้นะฮะตรง เนี่ยเอามาใส่แค่ตรงเนี้ย โน้ตตัวที่สาย3ไป2เนี่ยตรงนี้ให้ทุกคนเล่นเบส โน้ต A สาย5สายเปิด อย่างนี้เลยนะครับ โดยการขยุ่ม ชี้กับโป้งก็ได้ฮะชี้ก็เกี่ยวสาย3เฟสที่2ขึ้นมา โป้งก็ปัดสาย5สายเปิดลงไปอย่างนี้ เป็น A นะครับเป็นโน้ต A เหมือนกันแต่คนละออกเทปนะครับคนละ แต่รูปแบบของมือซ้ายก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนไปไหน พอจะเล่นเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงของเบสเสียง A เนี่ย เราก็ยังคงจับอยู่ในฟอร์มเดิมนะฮะเห็นไหม เลยกลายเป็นว่า ก็จะมีเสียงเบสเพิ่มขึ้นมาอีกมันจะทำให้เขาเรียกว่าทุกคนถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าลองท่องนะจึงดึงดึงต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 ึงดึงดึงตึงตึงอย่างเงี้ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมี A เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจึงดึงดึงตึงตึงดึงตึงตึงดึงดึงตึงตึง ตึ ติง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 เห็นไหมมันก็จะดูเรียกว่าฟังยังไงมันก็ คนที่ฟังก็นี่ดูเราเล่นเนี่ยจะมองว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ถึง มีเบสมา2ตัวแล้วมันทำให้เกิดโทนที่มันแตกต่างกันนะฮะระหว่างสูงต่ำสูงต่ำสลับไปเนี่ยนี่นะเห็นประโยชน์ของมันหรือยังครับแต่ย้ำนะครับว่าทุกคนจะต้องได้การลงเบสครั้งเดียวด้วย D โน้ตตัวเดียวซะก่อนถ้าเกิดว่าทุกคนมาข้ามขั้นนะฮะมาหัด ตรงนี้เลยเนี่ย มันจะหลงจังหวะนะจังหวะการลงเบสมันจะหลงนะครับ อาจจะเห็นผมเล่นหลายอย่างใช่ไหมฮะในช่วง intro ต้นคลิปใช่ไหมแต่ผมจะไม่ได้สอนอะไรมากมายในตรงนั้นแต่ผมจะสอนแค่ตรงนี้นะครับแล้วให้ทุกคนไป ต่อยอดเอานะครับทุกคนอาจจะเอาทำนองตรงนี้มาเป็นนำร่องเสียก่อนแต่ถ้าเมื่อทำคล่องแล้วผมเข้าใจนะฮะว่าทุกคนสามารถที่จะเอาโน้ตผมใบ้เป็น guideline ให้ทุกคนสามารถที่จะเอาโน้ตตัวที่ ตรงนี้ก็ได้นะฮะโน้ต A นะฮะสาย1 fret ที่5อย่างนี้นะครับมาใส่ได้ แต่อาจจะต้องสไลด์ไปหานะครับแต่ต้องได้เลื่อนนิ้วไปหา แล้วก็ ในสาย3นะครับที่ผมสอนก็คือมันสิ้นสุดแค่ fret ที่2ใช่ไหมทุกคนสามารถที่จะต่อยอดไปโดยการเอาโน้ตสาย3สายเปิดมาใส่ก็ได้ แล้วก็สาย4 fret ที่3 fret ที่2รวมทั้ง สายเปิดเป็นเสียงดีได้หมดนะ นี่คือการไล่สเกลในคอร์ดนั่นเองเห็นไหมฮะ นะครับเมื่อทุกคนแม่นยำในเรื่องของ ตำแหน่งโน้ตแล้วเนี่ยแล้วก็ได้ทำนองที่มันนำร่องมาจากที่ผมแนะนำไปเนี่ย ทุกคนจะสามารถที่จะเล่นนะครับเล่นทำนองลักษณะแบบนี้ได้บรรเลงได้นะครับโอเคเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบรรเลงให้ดูนะครับเป็นไกด์ว่าทุกคนลองฟังเนี่ยว่าจะสามารถที่จะ เล่นแบบที่ผมทำได้ไหมโดยที่ โน้ตต่างๆที่ผมบอกไปมันก็จะวนเวียนเอามาเพิ่มแค่ 2-3 ตัว